สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
เรามาถ่ายชลบุรีกันรอบนี้เนี่ยเยเป็ดเนี่ยเขามีเบาะแสพ่อค้าซึ่งแจ้งมาในเพจของเธอไม่มีอะไรเลยนอกจาก
อ่ะ ค่ะ
รูปหน้าของน้องท่านนี้หนึ่งใบ
หนึ่งใบ อืม
ไม่รู้อะไรเลย รู้แต่ว่าอยู่ชลบุรี เราและไข่นักเก็ตเราก็สืบเสาะหาแล้วก็ใช้เส้นสายทั้งหลายแหล่จนได้มาเจอว่าน้องอยู่ที่นี่
บางทีฉันก็กลัวพวกเราเองเหมือนกันนะเวลาจะเอาก็ต้องเอาให้ได้โดยเฉพาะเรื่องผู้ชายเนี่ย
<laughs>
น่ากลัวนะ
ดีไหมเราไปเปิดมูลนิธิแข่งกับมูลนิธิกระจกเงาดีกว่ามูลนิธิกระจกเงาก็ตามพวกเด็กอะไรเงี้ยเราตามมาผู้ชายอะไรเงี้ยมูลนิธิกระจกเงา อ่ะจนมาเจอนี่น่ารักจังเลยอ่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชาญครับ
ชาญชื่อจริงว่า
ชื่อชัยชาญครับผม
ชัยชาญชัยชิตาธรโอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวก่อนแล้วต้องให้น้องเปลี่ยนนามสกุลตามเธอด้วยเหรอ
แง่ฉันต้องเป็นผัวอยู่แล้ว ขายอะไรอยู่
ขายเฟรนช์ฟรายนักเก็ตครับแล้วก็ไก่ป๊อปครับผม
เนาะ อายุ19เอง
ครับผม
แสดงว่าน่าจะยังเรียนหนังสืออยู่ด้วย
ใช่ครับอยู่ปวสหนึ่งขึ้นปวสสองครับตอนนี้ปิดเทอมครับ
หรอ หรอปิดเทอมก็เลยมาขายอันนี้
ครับ ใช่ครับ
หมายความว่าไงอ่ะพอเปิดเทอมมันก็จะเลิกขายอย่างนี้หรอ
อ๋อเปิดเทอมก็ว่าจะขายตอนเย็นๆนะครับ
อ๋อ ชอบจังเลยอ่ะคนทำมาหากินอ่ะ แพ้เป็นโรคแพ้ผู้ชายทำมาหากินจริงนะ
เป็นผู้ชายที่ขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ผู้ชายขยันขันแข็ง
เออ
เดี๋ยวฉันว่าน้องก็หน้าตาน่ารักจังเลยอ่ะฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอเออได้
อยากสนใจเรื่องชื่อว่าแบบ
อ่ะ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 
คุณผู้ชมไม่เห็นน้องคนนี้ไม่ได้น่าจะสนใจเรื่องผลิตภัณฑ์อะไรน่าสนใจเรื่องชีวิตส่วนตัวมากกว่า
เออ
เมื่อเป็นคนที่ไหน
เป็นคนชลนะครับชลบุรี
เป็นคนชลบุรีเป็นคนชลแล้วเรียกประกันหรือยัง
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเราประกันแบบประเภทหนึ่งอ่ะเราจะไม่ต้องเสียนะถ้าเราเป็นคนชลนะ
ทำไมครับ
แต่ มีมุกด้วยเอารายการกูก็เป็นรายการแบบนี้แหละ
มีเพื่อนเป็นกระเทยเยอะไหม
เออ
ก็มีเป็นกระเทยก็มีรู้จักอยู่ครับ
หรอแล้วเราคบเขาหรือว่าเราเลือกที่จะต่อยเขาหรือว่ายังไง
ก็แบบ เป็นเพื่อนก็ผมว่าความคิดผมมีเพื่อนหลายๆแบบก็ดีเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวนะทำไมหน้าใสอย่างนี้อะ
เออ
นี่สายเราผมเพิ่งกลับมาจากค่ายรอดอเพิ่งอาทิตย์
อ๋อ
เมื่อเดือนที่แล้วเองครับ
อ๋อว้าว
ยังหมองๆอยู่เลยครับ
กับยังหมองๆอยู่เลย
ครับผม
แต่หน้าน้องเขาใสจริงๆนะอืม
อีดอก ลูกกระเทยที่มันแต่งหน้าแต่งตากันเลยบำรุงหน้ากันทุกเช้าเนี่ย
แล้ว6 วัน6 วันมีลูกค้ามาซื้อไหมเป็นแบบลูกค้าแบบไหน
เออ
ก็จะมีแรกๆก็จะมีแบบคนกันเองมาอุดหนุนก่อนแล้วก็
เออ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 
เพื่อนๆเราอย่างนี้
พวกญาติพวกคนรู้จักแม่เพื่อนประมาณเนี้ยครับ
อ่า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 อืม
สาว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 ๆมีมา
อ๋อก็มีแบบผ่านมาซื้อแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรครับก็แบบมีมองมองยิ้มยิ้มก็
ฮะ
เห
ไป
ส่งสายตาหวานๆอย่างนี้
รอ
ประมาณมีนิดหน่อยครับ
ค่ะเออ
มีคนไหนที่เราสนใจหรือยัง
มีพี่เนี่ยแหละครับเอ้ยล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
ไม่ทันละ หลอกคนแก่ไปละดูสิ อ่ะเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะบดข้าวแล้วก็พลิกตัวให้ยายเขาด้วยแล้วก็ป้อนเป็นเนสตุ้มซีรีแลกผสมกล้วยบดแล้วก็ตับ
ตาตาไปทำบุญกัน อ่ะให้ช่วยเดี๋ยวให้ทอดได้อุ่นๆให้หน่อยเดี๋ยวเออเออเออ
เอออ่ะกรรมวิธีสมมติพี่มาซื้ออย่างนี้
เดี๋ยวละลองแอลดูเนาะ
เออ
เธอ เอาไก่ป๊อป2 ขีด
แกน้องก็ถามพี่ไปปลูกฝีที่ไหนมาเหรอ
ยั่วอะไรกันเนี่ย
นี่เขาไม่ได้สนใจเลย
เหรอ
ข้างในต้องตาขายอย่างเดียวอ่ะ
โอ้อร่อยดีเนาะ
อืม
เออเออ
เดี๋ยวปิดร้านแล้วก็นี่ต้องทิ้งไหม
อ๋อกินครับ
อ๋อโถเอ้ยนึกว่าถ้าทิ้งก็จะมารอโถไม่มีกระจิกกระใจกับพี่กับเชื้อ
กินกินด้วยกันได้พี่
กินด้วยกันได้ได้โอเค
เหรอทานข้าวเย็นหรือยังทานข้าวเย็นหรือยัง
อะไรนะครับ
ทานข้าวเย็นกันหรือยัง ทานข้าวเย็นกันหรือยัง
ผมไม่เข้าใจพี่
กินข้าวหรือยัง
แดกข้าวหรือยังอ่ะเย็นเนี้ย
อ๋อ อ๋อยังครับ
กินข้าวเย็นหรือยัง
อ๋อยังครับ
เหรอเดี๋ยวทานด้วยกันไหม
อ๋อเอาเลยครับผมเดี๋ยวกลับไปกินข้าว
เอาเลยครับเออกูงงกับคำนี้มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่อิ่มครับผม
ไม่รบกวนถ้ารบกวนพี่ก็จะถือว่าเป็นการรบกวนมารักกันหากมีดีฉันอยากจะ
ดูเพื่อนน้องดิ
ทำไม
เหมือนเจอตัวบุ้งเลยอ่ะรีบแบบอุ้ยตายแล้วอย่าใกล้เดี๋ยวมันคันเดี๋ยวมันมีละอองอะไรมาโดนลมแล้วมันปลิวไปโดนน้องแล้วมันคันอย่างเงี้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
ที่สำคัญยิ้มซียิ้มซีผู้ชมรายการดูซีดัดฟัน
โอ้ดัดฟัน
มีปัญหากับเวลาแบบแปรงฟันเศษอาหารมันติดอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ติดครับ
เพราะว่าบางครั้งเราใช้แปรงสีฟันที่มันเส้นมันแข็ง
ค่ะ
มันก็จะซอกซอนเข้าไปขจัดพวกเศษอาหารที่อยู่ในซอกฟันของเราได้ไม่หมด
อ่า
ก็เลยแนะนำให้ใช้นี้ดีกว่า
ค่ะ
เอาไปด้วยสิ
รถมารับ แนะนำไม่ใช่ตัวนี้นะคะ Systema ค่ะเรามี gift set มามอบให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
แปรงสีฟัน Systema นะคะขนแปรงพลังสปริงดีดเด้งไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกค่ะ
นี
แล้วยังมี่รุ่นพิเศษนะคะสำหรับคนจัดฟันด้วย OD ไปหามาใช้กัน
ถูกต้อง
น้องชาญเรียกร้องให้คุณผู้ชมรายการมากินที่ร้านหน่อยฝากร้านหน่อยร้านตั้งอยู่ตรงไหนตั้งเวลาอะไร
ร้านผมขายเฟรนช์ฟรายไก่ทอด พวกนักเก็ตไก่ป๊อปครับอยู่ตรงเลยตลาดใหม่ก่อนถึงโรงเรียนสุทธารัตน์ครับผม
ค่ะ
เปิดเวลาบ่าย 2ถึง2 ทุ่มครับ
อือหือ
มากินกันได้ครับ
ขอให้ขายดีๆ
จ้ะ
มีเมียเป็นกระเทย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
น้องสังเกตอะไรที่น้องไม่เอาน้องสรีบออกตัวด้วยคำพูดที่มีมารยาทขึ้นมาก่อน
เออ ไม่เป็นไร ล้อเล่นครับ